ฮัลโหล สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ วันนี้พบกันในเกม Enshrouded part ที่เท่าไหร่แล้วนะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง part ที่ 21 ใช่ปะน่าจะ 21 แล้วนะครับ ตอนนี้ตัวเกมก็มีอัปเดตมาใหม่นะครับ มันเป็น biome ที่แบบว่ามีต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มีศัตรูมาใหม่อะไรเงี้ย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า มันเป็นยังไงนะ ตอนนี้ผมก็เดินไปสำรวจมานิดหน่อยแล้วนะครับ แล้วก็ไปเปิด เสานะ มันมีเสาด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเสานะครับ ผมก็ไปเปิดมาแล้วเรียบร้อยนะเดี๋ยวผมจะพาไปเปิดอีกรอบหนึ่งว่ามันเปิดยังไงนะ มี NPC มาใหม่นะครับ เป็น NPC ของ เป็นผู้หญิงนะอุ้ยน่าจะเป็นไวฟูด้วยครับ เดี๋ยวเราจะไปช่วยไวฟูกัน ตอนนี้เขาอยู่ที่เมืองโบราณใต้น้ำ นะ อย่างแรกที่เราต้องไปเลยนะครับ เราต้องไป เปิดเสาก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปเปิดเสานะว่าเปิดยังไง ก็เดี๋ยวผมจะไปเริ่มที่บริเวณตรงนี้นะครับ หอคอยแหลมเก่าแก่ ป่ารีเววูด จะบอกไว้ก่อนนะครับว่า biome นี้ อยากให้ทุกคนฟาร์มเลเวลให้มากกว่า 15 ขึ้นไปนะ จะได้เล่นง่ายๆ ถ้าเป็นเลเวลที่น้อยกว่า 15 มันจะลำบากนะครับ เพราะว่าศัตรูที่นี่เลเวล 15 ขึ้นทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราไปที่หอคอยของ biome รีเววูดก่อน เราก็เริ่มจากการที่เราจะบินไปที่บริเวณนี้นะครับ ทางเดินสู่แบ็กไม อัปเดตนี้ เห็นได้ว่ามันจะมีในตัวอย่างนะ มันจะมี มีดมาใหม่ เป็นมีดสั้นนะครับ มีดสั้นถือคู่ แล้วก็ของมาใหม่ก็คือ อาวุธ ไม่ใช่อาวุธดิ เครื่องดนตรีนะครับ เอาไว้เล่นดนตรี แต่เราน่าจะต้องไปปลดล็อกกับ ผู้หญิงนะ ที่เป็นตัวละคร NPC ตัวผู้หญิง แล้วก็บินในเช้านี้ครับ ตัวนี้มีน้ำแดงบอกว่าวะเนี่ย ลืมดูเลย โอเค ตรงนี้ก็เป็นทางเข้านะครับ ทางเข้าป่าแบ็คไม และตรงนี้ก็เป็น อารยธรรมของต่างโลกนะครับ น่าจะเป็นญี่ปุ่น <laughs> ตอนนี้เราอยู่ในดินแดนญี่ปุ่นแล้วนะครับ ฝ่าหมอกมาเป็นเขาเรียกว่าทวีภพ แล้วก็ข้ามฝ่าหมอกมาก็เป็นดินแดนใหม่แล้ว นี่ตรงนี้จะมีบ่อโคลน บ่อโคลนตรงนี้เราสามารถลงไปได้นะครับ นี่ลองลงไปดู นี่ ถ้ายืนสักแป๊บหนึ่งแล้วเราไม่โดนดูด นั่นแสดงว่าตรงนี้เป็นโคลนปกติครับ นะ ไม่ใช่โคลนลึก เราสามารถกระโดดแล้วก็เด้งไปฝั่งนู้นได้ เป็นกระโดดสั้นฮะ นี่กระโดดสั้น เป็นไง กระโดดสั้นครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ กระโดดสั้น พวกของไอเทมต่างๆ นี่ผมอยากให้ทุกคน ไปลองหาเดินหาดูนะครับ คือผมไม่ฟาร์มแล้ว ของพวกนี้มันเป็นเลเวลน้อย นี่ และตรงนี้ก็จะเป็นบึงโคลนนะครับ เป็นบึงโคลนที่ เรียกได้ว่าโคลนแห่งความตายนะ ผมอยากให้ทุกคนลองมา test ลองมาเดินบนนี้ดูก่อน นี่ เดี๋ยวผมจะเดินให้ดูครับ นี่ก็เป็นโคลนปกติทั่วไปครับแต่มันจะดูดนะเห็นไหมเมื่อกี้ผมโดนดูดนะครับ ผมยังไม่เคยโดนดูดจนถึงท่วมหัวนะ คิดว่าน่าจะตายนะครับ เวลาเดินก็ระวังตรงนี้ด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวได้ไปเฝ้ารากมะม่วงเหมือนคนเถื่อนนะ ไป แล้วเราก็เดินไปตามทางนะครับนี่มันเขามีทางให้เรา เดินไปเรื่อยๆเลย ตัวนี้ยังไม่มีมอน หรือว่านี่ไงมอนมาแล้วครับมอนพวกนี้แพ้สายไฟนะ แพ้ไฟฟ้าหรือเปล่าวะ เอ๊ะมึงแพ้อะไรเนี่ย ฮัลโหล เดี๋ยวก็แพ้ไฟเดี๋ยวก็แพ้ไฟฟ้า เอาไฟไปกินก่อนอ๋อมันแพ้ไฟครับนี่มันพ่นโคลนมาใส่เรานะ นี่อาจจะลำบากหน่อย ตัวนี้นะครับมันเป็นจิ้งเหลน แห่งบึงโคลนนะฮะ เราก็สามารถไปเอาของได้นะครับแล้วก็รีบโดดขึ้นมา ซึ่งมันจะ drop เป็นหนังเนี่ยเป็นหนังเกล็ด แต่ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วไปวิ่งต่อ จะฟาร์มก็ได้ไม่ฟาร์มก็ได้นะครับ วิ่งไปเรื่อยๆเลย มอนที่นี่ถ้าเราเวลเยอะแล้วถือว่าเป็นมอนที่ไม่ค่อยจะโหดเท่าไหร่นะ มาถึงตรงนี้นะครับก็จะมีผึ้งนะคอยต้อนรับเราเป็นผึ้งยักษ์นะครับ ถ้าเวลาเก็บก็จะได้พวกน้ำผึ้งแล้วก็ ปีกแมลงนะตรงนี้ก็คือสปิริตนะครับ ผมเรียกว่าพวกตัวสปิริตแล้วกัน เพราะว่าเป็นน้องเป็นไฟนะก็มี damage ที่ค่อนข้างจะแรงพอสมควร นะ นี่ต้องระวังให้ดี เวลาโดนรุมนี่ถ้าใครเลือดน้อยอาจจะตายได้นะครับ ก็ไม่ต้องไปสู้มันก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นพวกของวูก้านะฮะเป็น บ้านของวูก้าแล้วก็วิ่งผ่านไปได้เลยครับ นะเราไม่ต้องสู้ก็ได้อะ ก็วิ่งผ่านมาเลยอะ เนี่ยปล่อยมันไปครับปล่อยให้มันตีว่าวไปตรงนี้เราขึ้นได้ครับ อุ๊ย bug <laughs> bug นิดหน่อย ตรงนี้เราขึ้นได้นะ ดูดิขึ้นมาตรงนี้มีอะไร ก็ไม่มีอะไรครับแค่ขึ้นมา สูดอากาศหายใจเฉยๆ แล้วก็ สามารถบินไปทางนี้ได้เลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องเดินด้านล่างก็ได้นะเมื่อเราขึ้นมาทางนี้แล้ว แล้วก็ วิ่งมาทางนี้ครับนี่ ระวังครับ และด้านหน้านี้ก็จะมีแคมป์ของ พวกโจรนะครับเป็นพวกคนเถื่อนอยู่ที่บริเวณนี้นะ จะมีแคมป์คนเถื่อนอยู่บริเวณนี้นะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องตีมันก็ได้นะมันมีไอตัวเขียวด้วยนะครับไอตัวเขียวนี่ตายยาก เดี๋ยวเราจะบินไปข้างหน้านี้นะครับเป็นหอคอยนะจุดมุ่งหมายของเราคือหอคอยนั่นเอง ไปบินไปเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เราสามารถ เดินมาทางนี้ได้นะ แล้วก็บินไปเรื่อยๆเลย นี่ครับยาวๆไปเลยครับ ระหว่างทางมันก็จะมีพวกแคมป์อะไรพวกนี้ด้วยนะ แล้วแต่คนจะตี ก็ได้ไม่ตีก็ได้นะไม่มีอะไร ก็จะมีกล่องข้างในให้เราเก็บนะครับ กล่องเล็กน้อยไปฝั่งนู้นได้นะครับ แค่บินไปก็ได้แล้วเนี่ย บินไปครับ ถ้าใครเอา skill บินขั้น2มานะ เราก็สามารถบินทางนี้ได้ แล้วก็มาที่หอคอยแหลมเก่าแก่บริเวณนี้นะครับ เป็นหอคอยของแบ็กไมตัวนี้ก็จะมีหนังสืออ่านนะครับ เป็น บันทึกของเยสบิน่านะ แล้วก็เข้าไปเลย ตรงนี้อาจจะหาทางยากหน่อยนะครับผมตอนโอ๊ยกูจะขึ้นข้างบนมึงก็ยุ่งกับกูจังเลย ไอ้พวกนี้ดิ มันไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะเลือดเริ่มลด เลือดเริ่มลด หมดยัง หมดแล้วนะ ไปละ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งแบบรัวๆ ยาวๆไปเลย ซึ่งตรงนี้เราก็ ต้องปลดล็อก puzzle นะครับ ตรงนี้ก็กระโดดขึ้นไปเลยครับ อย่าไปกลัว อย่าไปกลัว กระโดดได้กระโดดไปเลย ตรงนี้เข้าได้นะครับ ก็เข้าไปเลยครับ ปึ๊บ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  นี่ก็กระโดดผ่านนิดหน่อย ไม่ต้องกลัวครับ ไม่ตายแน่นอน ไม่แรงเท่าไหร่ฮะ ตรงนี้ก็มีของให้ฟาร์มนะครับ จะฟาร์มก็ได้ไม่ฟาร์มก็ได้ไป ตอนนี้เราต้องหากุญแจห้องตรงนี้นะฮะ ซึ่งมันก็อยู่แค่ตรงนี้นี่เอง ก็ขึ้นไปได้เลยครับ แล้วตรงนี้เราก็สามารถปีนขึ้นไปบนนี้ได้นะ ซึ่งกุญแจห้องนี้เป็นกุญแจที่เก็บ อันนี้ครับ หีบนะ แต่เราต้องไปทางนี้แทนนะครับ ทางนี้คือทางต่อไปที่เราจะไป แล้วก็โดดมาทางนี้ครับ โดดมาเลย ไป กระโดดขึ้นไปครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อยู่ที่นี่ frame rate อาจจะตกหน่อยนะครับ ถ้าใครคอม เอื่อยๆก็ทำใจนะ ขนาดคอมผมพอได้นะ ยังเอื่อยเลย ตอนนี้เราก็มาถึงตรงนี้แล้วครับ ไปเข้าไปในห้องนี้นะ เวลาโดดก็ระวังร่องๆด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวได้เดินขึ้นมาใหม่ แล้วก็ตรงนี้มี ห้องที่เราต้องไปปลดล็อกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตัวเราปลดล็อกทางนี้ไม่ได้ ต้องขึ้นไปข้างบน ตรงนี้ก็นี่ครับ step การวิ่งก็วิ่งตามลูกไฟไปเลยครับ นี่ แล้วก็มาทางนี้ครับ ง่ายไหมล่ะ ง่ายไหม ก็เก็บอันนี้หน่อย นี่ครับ เป็นยาเพิ่ม stamina นะ แล้วก็เปิดห้องนี้นะครับ เข้าไป แล้วก็เดินมาทางนี้ครับ ตรงนี้ก็จะมี ทางขึ้นทางนี้นะครับ เราเลาะกำแพงไป เราเลาะต้นไม้ไปนะครับ แล้วก็มาทางนี้เดินมาเรื่อยๆครับ จะเป็นกิ่งไม้ที่แยกตัวออกมานะ เวลาเดินก็ระวังด้วยนะครับ ตรงนี้เราก็กระโดดเข้าไปทางนี้ได้เลยครับ เวลากระโดดก็ระวังร่อง ด้านล่างนี้นะ เดี๋ยวตกลงไป วิธีการกระโดดขึ้นไปบนนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟก่อน มันมืด นี่ ให้เราสังเกตที่ดอกบัวตัวนี้เนี่ย น่าจะเป็นดอกของต้นนี้แหละ จะมี3ดอก1ดอก2ดอก3ดอกตรงนี้มืดแล้วครับ เวลามืดนี่ก็จะลำบากหน่อยนะเวลาขึ้นเล่นตรงนี้ เดี๋ยวผมจะโดดให้ดูนะครับ เริ่มก่อนบางทีอาจจะมีพลาดบ้างนะครับ ก็ตรงนี้โดดแบบมุมนี้นะแล้วก็มาตรงนี้ เอาให้ขอบๆนะครับนี่แล้วก็ขึ้นมาบนนี้ได้แล้วง่าย easy นะครับ คือเราต้องโดดให้ติดขอบด้านหน้าสุดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราอยู่ทางขอบด้านหลังสุดเนี่ยอาจจะโดดพลาดนะครับโดดไม่ติด แล้วบางทีอาจจะ มีอุบัติเหตุนะครับตกลงไปด้านล่างอาจจะตายได้ คือตรงนี้ลงมาทางนี้ครับนี่ ลงมาโอ้ยมองกลางคืนไม่ค่อยเห็นนะ แล้วก็มาทางนี้นะครับตรงนี้จะมีห้องเก็บของอยู่ ซึ่งเราต้องไปหากุญแจนะครับ กุญแจก็จะอยู่ ตรงไหนวะ ตรงนี้ที่หนึ่งนี่ครับห้องนี้แล้วก็มี น้องสปิริตนะฮะเราต้องรีบตีเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมันเกิดมาเพิ่ม ได้หนึ่งกุญแจแล้ว แล้วก็ตรงนี้อย่าลงไปนะครับเดี๋ยวหน้าทิ่ม โอเค หากุญแจก่อนผมก็ลืมแล้วกุญแจอยู่ตรงไหนวะ เราขึ้นมาทางนี้ครับ อ้าวเดี๋ยวนะอันนี้มันขึ้นมาข้างบนแล้วนี่หว่า เอางั้นเดี๋ยวข้ามไปเลยแล้วกันนะครับไปหากันเอาเองนะ ผมจะพาขึ้นมาบนนี้แล้วกัน นี่ครับตัวนี้ก็ขึ้นมาข้างบนเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่ยากครับ เราขึ้นมาเปิด แล้วก็มีคำบอกเล่าขานอะไรครับของเปลวเพลิง บอกว่าแสงแห่งวันใหม่ส่องลงมาถึงดวงตาสดใสของข้ามองเห็นไกลกว่าเส้นขอบฟ้า ข้ามผ่านรากรีเวลวูด ที่คดเคี้ยวหูที่สดับรับฟังของข้าได้ยินเสียงกระซิบจากข้างใต้เป็นเสียงแผ่วเบาที่ล่องลอยมาตามลมราวกับเสียงกระดิ่งลม เดินทางข้ามทะเลแห่งอารยธรรมที่สูญหายและปลดปล่อยนกขับขานเสียงเพลงที่ถูกขังอยู่ข้างใต้ ก็ประมาณนี้ครับตรงนี้มันมืดแล้วเดี๋ยวผมกลับบ้านไปนอนก่อนดีกว่ามันจะได้สว่างนะ เมื่อเราได้หนังมานะครับเรากลับบ้านมาแล้วก็เอาไปที่ เครื่องตักหนังนี่ เราก็จะได้หนังมานะครับ เอาหนังของสัตว์เลื้อยคลานนะครับไปใส่เราก็จะได้หนังอันนี้มา ตอนนี้เรายังคราฟอะไรไม่ได้เราต้องไปหาสูตรปลดล็อกเพิ่มก่อนพวกของปลดล็อกอะไรต่างๆนะครับถ้าทุกคนได้เล่นก็จะเห็นเองนะว่ามีอะไรปลดล็อกมาบ้างนะ โอเคครับตอนนี้ก็เช้าแล้วได้เวลาไปต่อนะครับเดี๋ยวผมจะวาร์ปไปที่หอคอย ในส่วนของ quest ถัดไปนะครับหลังจากที่เราขึ้นมาบนหอคอยนี้ได้แล้วนะ เราจะต้องไปทำ quest ตามหาน้องผู้หญิงนะครับเป็นน้อง NPC ตัวใหม่ตอนนี้เราก็มีทั้งหมด5 point ที่เราต้องไปทำนะครับตอนนี้เราก็ผ่านมาทั้งหมด2 point แล้วต่อไปจะเป็น point ของเมืองโบราณใต้น้ำนะ ซึ่งเมืองโบราณใต้น้ำนี่ผมยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับเดี๋ยวเราจะไปพร้อมกันเลย ตรงนี้ข้างหน้าครับประมาณ100 เมตรเดี๋ยวเราบินไปครับบินลงไปเลย ผมไม่รู้ว่าข้างหน้านี่มีอะไรนะ เขาบอกว่าเป็นเมืองโบราณใต้น้ำ ข้างหน้านี้ นี่ไง เพราะมันเป็นเมืองจริงด้วยครับ แต่มันเป็นเมืองบ่อโคลน เดี๋ยวเราลงไปตรงกลางๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นบ่อตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นบ่อดูดลงไป รู้สึกว่า frame rate ตกมากตรงนี้ มันค่อนข้างที่จะใช้เวลาโหลดนานนิดหน่อย อ๋อ มันเป็นเมืองบ่อโคลนนะครับ บ่อน้ำที่เหือดแห้งอะไรเงี้ย โอ้โห แล้วเป็นเมืองใหญ่ด้วย อันนี้เป็นเมืองโบราณใต้น้ำนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น เดี๋ยวเราไปอันนี้ก่อนดีกว่า 43 เมตรข้างหน้านะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็น น่าจะเป็นเมืองโบราณด้านหน้านี้ครับ ไป เดี๋ยวผมดูข้างบนนี้ดีว่ามีอะไรข้างบนนี้ นี่เรา ต้องเปิดประตูก่อนนะฮะ ซึ่งเราต้องหากุญแจเข้าก่อน จะเห็นได้ว่าข้างหน้านี้จะเป็นหมอกแดงนะครับ เราไม่สามารถไปได้นะ โอเค เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันครับ ดูซิว่ากุญแจจะอยู่ตรงไหน กุญแจจ๋าน่าอยู่ไหนนะ ขอหาหน่อยนะ มีทั้งหมด3กุญแจที่เราจะต้องหาแล้วก็เข้าไปนะครับ เราจะไม่โกงนะ เราจะไม่ ขุดเข้าไป แต่เราจะเดินเข้าไปแบบอารยชนนะครับ ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นบ่อน้ำที่ถ้าเราลงไปน่าจะจมนะครับ จะเป็นวันนี้ครับ เอ้ยเดี๋ยวนะ ตรงนี้มีกล่องครับ เอาก่อนแล้วกัน ดูที่ว่าได้อะไร ขอเป็นอาวุธใหม่ พูดไม่ทันขาดคำนะครับ ลบไปเลย เพราะว่า มันกากครับ โอเค กุญแจเข้าทางนี้อยู่ที่ไหนครับเนี่ย กุญแจอยู่ไหน เฮลโหล มีใครเห็นกุญแจหรือเปล่า อยู่ไหนวะเนี่ย อ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวลองไปหาตาม บ้านข้างๆแล้วกันนะครับ เผื่อมี ตัวนี้อาจจะไม่มีหรอก นะ เหมือนว่าเราต้องไปหาที่อื่นก่อน ไปเดี๋ยวดูฝั่งนู้นก่อน เผื่อมีกุญแจครับ ที่ไหนจะมีกุญแจก็ได้นะ มา ใครจะมาจะมวยก็มา พวกสปิริตอย่างนั้นเหรอ แกเฝ้าที่นี่อยู่งั้นเหรอ ฮะ ไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> ฮ่า อันนี้มีโน้ตนะครับ เสียงเรียกผู้ที่คู่ควร แล้วก็อันนี้ครับ เป็นค่าพบบันทึกของนาง อ่ะ ประมาณนี้ มี quest มาเพิ่มนะครับ เป็นการเดินทาง อันนี้ เราต้องไปตามหาต่อ แล้วก็อันนี้ท่วงทำนองนะครับ เราก็ผ่านมา3จุดแล้ว เหลืออีก2จุด ซึ่งปุ่มนี่อยู่ไหนวะเนี่ย ตอนนี้มีน้องครับ จัดการน้องก่อน โอ้น้องแตกตัวเพียบเลย อย่านะ ออกไปเดี๋ยวนี้เลย ตัวนี้ขึ้นไม่ได้ อุ้ยมี puzzle ด้วย แสดงว่า ต้องมีอะไรแถวนี้ครับ นี่ไง เดี๋ยวนะ อ๋อมีพวกวูก้าตายด้วยครับ แต่ที่เราต้องตามหานั่นก็คือปุ่มนะครับ ซึ่งตรงนี้มีวูก้าเพียบเลย นะเราจะไม่สู้กับน้องครับ ปล่อยน้องไปครับ เพื่อความรวดเร็วนะ หาปุ่มก่อน แล้วปุ่มอยู่ไหนวะเนี่ย อุ้ยมีคนเฝ้าข้างบน มันปลาใหญ่เลยเว้ย อย่ามายุ่งกับกู นี่เรามาดีนะ เฮ้ย ปิดก่อน ปิดก่อน ผมมาดีครับ อย่ามายุ่งกับผม นี่ไง ขอพลังหน่อยครับ ขอพลังจงสถิตอยู่กับข้า ไหนวะ ไม่เห็นมีกุญแจเลย รู้สึกว่าวูก้าที่นี่จะมีความอัปเกรดนะ คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับตรงนี้ ดูจากการสร้างบ้านแล้ว ดูดีมาก ว่าไงน้อง ว่าไงน้อง โอ้ดูดิ มันเป็นวูก้าที่มีวิวัฒนาการนะครับ ดูจากการแต่งตัวของมัน แล้วก็อาวุธที่มันใช้นะ ตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่มีปุ่มให้เราหานะ ปุ่มที่เราตามหาไม่มีตรงนี้นะครับ แล้วมันอยู่ไหนล่ะ นั่นสิ ไปตามหาต่อครับ ปุ่ม โอเค ตรงนี้มีให้เราโดดนะฮะ แล้วก็โดดไปเลยครับ กระโดดไปเลยครับ นี่ easy ครับ ตรงนี้ มีใครแอบเอาปุ่มมาไว้แถวนี้หรือเปล่า ต้องมองดีๆนะ ตรงนี้ก็สามารถขึ้นได้ ซึ่งเราไม่ขึ้นนะครับ เราจะลัดวงจร เดี๋ยวนะ ตรงนี้เป็นบ่อโคลนนี่หว่า อุ้ยมีไอ้นี่ด้วย ไอ้น้องจิ้งเหลน อย่ามายุ่งกับกู ไปละ ตรงนี้เป็น โอ้โห เดี๋ยวนะ What the fuck What the fuck เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เราต้องวิ่งจุกครับ วิ่งจุกสลับจิก ผมจะวิ่งจุกไปฮะ ไม่แดกกูหรอก บอกไว้ก่อน skill จุกของพี่น่ะ อุ้ย โดนจนได้ฮะ โดนไปหนึ่งดอก พึ่ง ตัวนี้ก็ติดตรงนี้อีกรอบหนึ่ง ขึ้นได้ครับ ทางนี้ล่ะ อะไรวะเนี่ย ตรงนี้ ไปทางไหนต่อ ไงน้องว่าไงน้อง เอาไฟไปกินไป เอาไฟไปกินก่อน อุ้ยมันไปนู่นแล้ว มันหนีไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วครับ อย่ามายุ่งกับกู อย่ามาอยู่กับกุ้ง ไปแล้ว ตรงนี้ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เรายังหาปุ่มไม่เจอนะ ซึ่ง ผมไม่รู้ว่า เขาจะให้เราทำอะไร คือเราต้องไปหาปุ่มนี่แหละหลักๆ ต้องหาปุ่ม แต่นี้ได้อะไรมาเนี่ย โห ได้กระทาโง่มาหนึ่ง อยากได้ปุ่มที่สุดแล้ว สักปุ่มก็ยังดี แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นปุ่มเลยนะ ผมจะบินไปบนนี้แล้วกัน โอเค ลัดวงจรเลยแล้วกันนะครับ ด้านล่างนี้มีอะไรครับเนี่ย ตรงนี้เรามาแล้วหรือเปล่า ตรงนี้มีไอ้ต้นไม้เยอะๆใช่ไหมที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นี้ น่าจะใช่นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้มีปุ่มให้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูก่อนเผื่อมีฮะ เหมือนว่าข้างบนจะมีอะไรแปลกๆ นี่ไงมีทางลงไปข้างล่างด้วยครับ ดิ ตรงนี้มีแค่โดดขึ้นไปข้างบนนะ ไม่รู้ว่าโดดไปไหน เดี๋ยวลงไปข้างล่างนี่ไง หนึ่งปุ่ม เจอแล้วครับ หนึ่งปุ่มตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะมาร์กไว้แล้วกัน ผมว่าข้างหน้านี้อาจจะมีหนึ่งปุ่มนะ คิดว่าน่าจะมี ต้องมีแน่นอน อันเนี้ยข้างหน้าเนี้ยอาจจะมีปุ่มนะครับ เดี๋ยวลองเดิน ไปดู เพราะว่าบนนี้มีปุ่มแล้วหนึ่งปุ่ม ด้านหน้าอาจจะมีครับปุ่มหนึ่ง แล้วลงน้ำ อย่าลงน้ำ อุ๊ย อุ๊ย เด้ง เด้ง อะไรวะ เฮ้ย เด้ง เด้งแปลก มันเป็นทริคพิเศษนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำยังไง กระโดดกระโดดแปลกๆครับ เดี๋ยวก็ได้อย่างเงี้ย ตรงนี้ วันนี้เราจะได้ช่วยน้องไหมครับ มาลุ้นกัน ผมว่าบนนี้มีครับ มีปุ่มแน่นอน เราต้องหาวิธีการเข้าไปก่อน นี่ไง รอไปครับ เดี๋ยวก็เจอทางขึ้นนะ นี่ครับ ผมว่ามีครับตัวนี้ หรือเปล่า ไหนว่าปุ่ม นี่ไง ปุ่ม แต่ทิ่มตาแล้ว อ่ะ โอเค เหลืออีกปุ่มหนึ่งครับ หาพื้นที่ที่แบบคิดว่ามันน่าจะเป็นโบราณสถานนะฮะ แต่ตรงนี้ขอมาไว้ก่อน โอเค เหลืออีกหนึ่งปุ่มนะครับ ที่เราจะต้องไปหา ด้านหน้านี้เรายังไม่ได้ไปนะครับ เป็นซากเมืองโบราณ เราต้องหาไอ้จุดที่มันคล้ายๆกันเมื่อกี้นี้ แล้วเราต้องบินไปทางนี้ครับ นี่ผมคิดว่าน่าจะมีนะ กุญแจนะ สวัสดีครับ มีปุ่มให้ผมกดหรือเปล่า นั่นไงปุ่ม ใช่ปะ นี่ไงปุ่มครับ โอ้โห อยู่แค่นี้เอง เรียบร้อยครับ เราก็ไปช่วยน้องได้แล้ว ไวฟุคนใหม่ของเรา ลองจากน้องเอมิลี่เฟย์ ก็เป็นน้องคนนี้แหละ ต้องดูก่อนว่าน้องเขาชื่ออะไร แต่น้องเขาเป็นกวีนะครับ อาจจะคุยกันได้ง่ายหน่อย เข้ามาแล้ว ข้างในมีอะไรบ้าง ดูดิ นี่ไงครับ เรามาช่วยน้องแล้ว สวัสดีครับคนสวย เดี๋ยวนะ หน้าแก่จัง หน้าแก่แบบนี้ผมว่าน่าจะไม่ใช่ไวฟูแล้วครับ น่าจะเป็นคุณป้าท่านหนึ่ง โอเค ตอนนี้เราก็ช่วยคุณป้าหรือเปล่า ต้องไปดูหน้าใกล้ๆก่อนนะ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนสุสานอันนี้ยังไม่ต้องไปก็ได้นะ เอาไว้วันหลังค่อยไป โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านกันครับ ไปดูซิว่า NPC ตัวใหม่ เขาเป็นใคร หน้าตาเป็นยังไง สวัสดีครับยังไม่เจอยังไม่เจอ ซึ่งถ้าเราไปช่วยกวีมาแล้วอาจจะมี quest มาใหม่นะครับ ตอนนี้เรามี NPC ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ อันนี้เป็นคนที่ 7 แล้วนะ สวัสดีครับคนสวย สวยหรือเปล่า โลกยังคงมีลมหายใจ ตัวข้าก็เช่นกัน พวกเขาขานนามข้าว่า วันโลลีแห่งซิลเวอร์สตริง บทเพลงแห่งสายลมเหนือ ผู้ขับขานลำนำแห่งราชัน สุรเสียงของปวงชน และ นักผจญภัย มือฉมังแต่เรียกข้าว่าวันก็พอแล้ว ข้าควรเพิ่มฉายาผู้หวนคืนอีกได้ไหม ได้ครับ ดูซิว่า เหมาะที่จะเป็นไวฟุหรือเปล่า ผมเอาไปไว้ข้างนอกดิ อยากเห็นแบบว่าส่องกระแสงดูว่า หน้าตาเป็นยังไง เอาง่ายๆว่าตอนเนี้ย น้องเฟรย์สวยสุดแล้ว นะ คิดว่า ดูดิ ขอดูหน้าหน่อย โอ้โห น่าจะดูแก่ไปนิดนึงนะ ถ้าเทียบกับตัวละครเราตัวละครเราสาวกว่า ก็คนนี้อาจจะไม่ใช่ไวฟุ คนต่อไปนะครับ อาจจะเป็น ท่านป้าท่านหนึ่ง ตอนนี้ก็มีอะไรเนี่ย กิจที่รัก ผู้ช่วยให้รอดของข้ามาแล้ว ขอบพระคุณอีกครั้งที่ท่านช่วยข้าอีก จากสุสานที่เต็มไปด้วยโคลนนั่น ข้าสัญญาว่าจะไม่เป็นภาระท่านอีก เอาเลือดข้าเป็นประกันได้เลย โอ้ใช่ ข้าทิ้งกิจเล่มโปรดของข้าไว้ในบ่อน้ำมันดินหลังจากหนีจากสัตว์ร้าย ท่านเอามันกลับมาให้ข้าได้ไหม นี่จะเป็นสิ่งสุดท้ายที่ข้าจะขอให้ท่านช่วยคิดว่านะ แสดงว่ายังมีเรื่องให้ช่วยอีกใช่ไหมครับ ใช่แน่นอนนะ แล้วก็บทพูดต่อไปนะครับ ทำทุกอย่างเพื่อเสียงปรบมือ เป็นคนหิวแสงนี่เอง การเอาชีวิตรอดนั้นก็เรื่องหนึ่ง บุตรแห่งเพลิง แต่การมุมานะจนสำเร็จนั้นเป็นคนละเรื่องกันเลย และเชื่อเถอะข้ารู้เรื่องนี้ดี เราบรรเลงท่วงทำนองที่ไพเราะไปด้วยกันได้ ยิ่งถ้าเจ้าไปหากองตีมือมาคืนข้าได้ก็จะยิ่งดี ข้าทำหล่นตอนที่หนีออกมาจากบูก้า เจ้าน่าจะลองไปหาแถวถิ่นฐานนั้นดู อ๋อโอเค quest แรกคือไปหา มีดนะครับ มีดคู่ ส่วน quest ที่2ต้องไปตามหากลองนะครับ แล้วก็ประดิษฐ์อะไรได้บ้าง อันนี้เป็นกระเป๋าขนาดใหญ่ ซึ่งเรา มีแล้วหรือเปล่า เรามีแล้วครับ อันนี้เราไม่ต้อง craft นะ เครื่องดนตรีครับ ประเภทขลุ่ย เดี๋ยวลอง craft มาอันหนึ่ง แล้วก็อุ้ยมีพิณด้วยมาลองเล่นดูดิ แล้วก็มี ฮับฟูอันนี้ฮับฟูนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นรองเท้าใหม่นะครับ รองเท้าบูทนักสำรวจลอง craft ดูอันหนึ่งนะครับ แล้วก็มีกางเกงนักสำรวจครับ craft อันหนึ่ง ถุงมือ เสื้อนะครับ แล้วก็หมวกครบแล้ว โอเคครับมาดูชุดใหม่กันดีกว่าว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่ครับโอ้โหชุดเฮ้ยชุดดูดีนะ ชุดดูดีนะ เอาว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันสวมทับชุดนี้เลยเนี่ย ดูดีมากครับทุกคน เฮ้ย เอาว่ะ เป็นชุดนักเดินทาง ของแท้ มีกระเป๋าด้วยครับ คือหมวกเราก็ใส่หมวกเกาะอยู่นะครับ แล้วก็มีชุดอันเนี้ย ซ้อนอีกทีนึง ถ้าเรากด R ก็สามารถกดซ่อนได้ด้วยนะครับนี่ อันนี้กดซ่อนไม่ได้กดซ่อนเสื้อไม่ได้ โอเคชุดนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็มี quest กองตีมือของกวีแล้วก็กิจ สำหรับกวีนะครับเอาไว้ทำใน part หน้าแล้วกัน อาวุธมาเพิ่มด้วยนี่ครับไม่ใช่อาวุธดิเครื่องดนตรี อ่ะมาลองเล่นดูดิ เล่นยังไง อ๋อเป่า เอ้ยเขาเล่นเป็นเพื่อนเราด้วยอ่ะเอาว่ะเอาไม่ใช่เหรอโอ้โหนึกว่าจะเล่นเป็นเพื่อนอ่ะงั้นมาเล่นดนตรีด้วยกัน ต้องนั่งด้วยนะครับ เฮ้ย เอาว่ะ เล่นดนตรีครับเราไม่ต้องมากดโน้ตเองฮะ แล้วก็ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราเล่นดนตรีนะครับเราก็จะได้ค่าพักเร็วขึ้นนะ ใช่ปะ ได้ค่าพักมาด้วยนะครับ อ๋ออันนี้เป็นเครื่องสายนะครับดีดต้องแตงต้องแตง เอ้ยไอเราก็นึกว่าจะมาเล่นด้วยแหม เห็นถือกีตาร์ เดี๋ยวมาเล่นหน้าบ้านกันครับก่อนจะจบคลิปนี้นะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับมาเล่นกีตาร์กันเอ้า แล้วทำไมลงไปนั่งกับพื้นอ่ะ เก้าอี้มีทำไมไม่นั่งอ่ะ เดี๋ยวดิเออนี่ไงนั่งอย่างนี้ก็ได้ เอ้ยดูดีอ่ะเดี๋ยวขอหามุมสวยๆก่อน เอาล่ะสำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้พบกันใหม่ part หน้า part ที่ 22 นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย บ๊ายบายสวัสดีครับ